สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไม้มงคลอีกแล้วจ้ะ ไม้มงคลชนิดนี้ มีชื่อว่า ต้น เศรษฐี รวยโชคหรือว่าเศรษฐีรวยทรัพย์เนาะต้นสีแดงค่ะ เศรษฐีอยู่ในตระกูลเศรษฐีทั้งหลายแหล่ละจ้ะ ความเชื่อก็ เป็นต้นไม้ที่ให้โชคร่ำรวยและโคตรรวยนั่นเอง คนที่นำมาปลูกก็จะมีแต่ความโชคดี สำหรับพ่อค้าแม่ขายก็นิยมปลูกไว้ตามร้านค้า ร้านขายเสริมบารมี ช่วยเรียกเงินเรียกทรัพย์ เข้าร้านเข้าบ้าน ทำให้การค้าการขายเจริญรุ่งเรือง ยิ่งต้นสวยเท่าไหร่ก็แสดงถึงความ ร่ำรวยจึงเป็นต้นไม้ที่ คนนิยมปลูกชนิดหนึ่งช่วงนี้ราคา แพงแพงน่าดูประมาณ300ขึ้นจ้ะพี่น้อง ต้นกำลังสวย แต่กิ่งก้านสวยมาก แสดงถึงความ คนเอาใจใส่เนาะการปลูก เอาใจใส่แล้วก็ดูแลให้เจริญเติบโต ก็เหมือนกับเราตั้งใจทำ สิ่งใดแล้วก็ มักจะ ประสบผลสำเร็จ งอกงามเจริญงอกงามจ้ะ สมควรที่จะ หามาปลูกนะคะ ถ้าใครมีไว้ในบ้าน ก็จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยโคตรรวยมหารวยจ้ะพี่น้อง เศรษฐี เศรษฐี <coughs> โอ้ย ตายแล้วกลัวจะไม่ได้เป็นเศรษฐี เศรษฐี นำโชค เศรษฐี เรียกทรัพย์นำทรัพย์ก็ประมาณนี้เข้าบ้านนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้า สำหรับต้นเศรษฐีนำโชค เศรษฐี รวยโชคก็ว่าได้จ้ะคนเรียกบางทีก็เรียกไม่เหมือนกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ